โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อน้องเหลอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องพบพ่อน้องเหลมื้อนี้ทั้งน้องเหลสิมากวาดหน้าบ้านเนาะพี่น้องกวาดขี้หยอกขี้เหงื่อแถวเดินบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะไปเบิ่งกันเลย มาอยากอ่อนๆ เพราะว่า เอาอันนั้นมาข้าวเห็ด มันบ่แม่นไม่กวาดแบบกันอันนั้นกันมาข้าว มันก็เลยอยากอันนั้น กวาดบ่อนั่นปานใดบ่เกลี้ยง โฮมก่อน เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกพี่น้อง แห้งเติบ ส่วนหลายมีแต่ขี้ไหม้แบบ พันขึ้นไปดังไฟนั่นแหละ อยู่ในหลุมบน เอารถขึ้นนี้ ยังสิมีเหงื่อ อึ๊บ มาก ยังเช้าอยู่ประมาณหกโมงแล้วตอนนี้ งานก็กวาดบ่ไป มันอ่อน เจ๊เจ๊เอาขาดเด้อ อ่ะสบายดีน้องดี โอ้ย ฝนตกแล้วอัน พื้นดินเปียกว่าเด่น ในนี่ก็อ่างน้ำนะ นี่จะขี่ไม้ ขี่ไม้พันนั้น พันดังไพ่นี่แหละ เอาของมาเกลือไก่หรือละดีนี่มาเกลือบนนี้ เอาหัวลายเด้อ ยังวะ คันเซ่อเซ่อเซ่อ ต่อทุ่งย่างข่อยได้ อันนี้เคียงผ่าพื้น เคียงใส่ก็ต่างหาก มีแต่หวานรสนี่หวานบางนี้เด้ออย่าหวานสิเหนียวเลยนะ เหนียว เออบ่นั่นแหละ ไก่ก็บ่ได้มีหลายโตดอก สองสามโต อืมเกลือบางนั่นเลยล่ะอย่าเกลือหดที่เด้อ ก็จะหนีบ่ไก่นะ หรือว่าอีก บ่เท่านี้บ่ไก่อีกอ่ะ มันไปป่าเลย หมาก็มักไล่ไก่ ไล่ไล่ไก่อยู่เพื่อนนี่แหละ เวลาเกลือเอากินกิน ที่เหลือมันไปเข้าป่าไปเลยไปหากินแถวป่า ยังแต่สามตัว ให้น้องดีเพิ่นเกลือ ตักเหนียวมัน เนี่ยตักกันก็ มันอันนั้นเลย ส่วนบ่อยากเข้า เดี๋ยวเขี่ยเขาเลย แม่น้อยเออดีเออพี่ไปดิ ออกไปเก็บอันเอาไม้ถูพื้นเนี่ยล่ะอยู่นอกค่ะ ไปให้มันตกออกจริง ตกออกโดนเติบเลยแหละ เดี๋ยวนี้ ถือเกิบเด้อ เดี๋ยวนี้ กำลังสิเหยียบน้ำเลย ช่วงนี้ก็บ่มีพื้นดังช่วงนี้ก็ฝนตกดุ ยังยังดัง บ่มีหอดพื้นดัง ต้นถ่านก็ดังเบิดเลย ระวังได้ล่ะเอ้ย เออ กวาดบ่อยากเข่าปานใด คนดังไพ่ก็ง่ายขึ้นอีกเลยพี่น้อง เพราะว่า เอาลงมือนะ เอาลงผัดฝนตกมา ดังยาก ดังก็บ่ได้ ไพ่ก็ได้ เรียบร้อยบาน อืมอิ่มบ่ไก่กัน เพื่อจนอิ่มก็บ่มีแล้วไปหากินอยู่ป่าเด้อบัดนี้เด้อ มาอีกเลยตัวดำนะ แลนมาน้องดีเกลือค่ะ พอแล้วล่ะ โอ้ ยังบ่เดดเนาะเศร้าอยู่ กวาดแล้วก็เป็นแล้วบัดนี้ พอแล้วล่ะ พอแล้วเอ้ยวะ เกลือหลายแล้วเบิดเข่าได้ มาเบิ่งเบิ่งหัวจิงไคหัวตะไคร้ นี่ เริ่ม ใบยาวเลย คือสิติดเลย ติดเลยแหละเพราะว่าฝนก็ตกหลายมือเลยตั้งแต่ปลูกมาทั้งน้องไหลได้ฮดประมาณสองเถื่อนี่แหละ แล้วต่อมากะมันสุ่มตลอดเพราะว่าฝนตกมา มีอัน หมักนัดนำ ต้นหมักนัด หัวสิงไค ทางสาเพิ่นว่าสิแบ่งเอามือปลูกแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้เอาเนาะ สุ่ม ช่วงนี้มันสุ่มเนาะ เพราะว่าฝนตกมาตลอดเลย หมากอันนี้ก็สิชุกเลย ตำใส่มะฮุงนี่แซ่บขนาดเลย มะเขือคน ทางน้องเหลกับบ่ฮู้พังไทยเพิ่นเอิ้นหมากหยัง มะเผ็ด มาพี่น้องมาล้างถ้วยก่อน ไก่ไก่เพื่อนเพื่อนพุ่นเนาะไก่ขึ้นเพื่อน มาอะไรไก่ เสะเสะ หมานี่เนาะ อันนี้ก็มันอยากเทนี่แหละเพราะว่าปิดแล้วก็มันบ่สนิทเนาะพี่น้องมันไหลออกมา แบบ มันอยากกัน มันผิวบ่รู้ว่าแนวใดมันอยากไหลออกมาเวลาอัน เด็กน้อยมาเปิดเลยเขาอัดบ่แน่นบ่รู้ว่าแนวใดมันอยากไหลออก อันนี้จนสอดเลย จนเป็นหู ก่อนบ่ ถูแล้วจังไล่พร้อมกันเบิดเลย ปิวตลอดเลย ซุบซุบ อ่ะพี่น้องบัดนี้ จากคลิปนี้กระทั่งน้องเหลสิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าน้องเหลเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องเหลตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาจากคลิปนี้ทางน้องเหลสิขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี